ออกมากันนะคะ
ครับ ขึ้นยากนะครับเติมตลอดนะฮะ
อ๋อห้าบาท
ขอดูข้าวเหนียวห่อละห้าบาทหน่อยครับ
จ้า
นี่ครับผมโอ้โหนะฮะ
ห้าบาทห้า
ห่อละห้าบาทนะครับ
ค่ะที่น้ำ
นี่ครับอ๋อตัวนี้จะเป็นเนื้อไก่เนาะ
ห้าม เจ้าค่ะ ห้าสิบบาท ป้ายกระดำตัวนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังมชนะฮะ จังหวัดเชียงใหม่นะฮะมาเจอร้านหมูปิ้งร้านหนึ่งนะฮะ เขามีสโลแกนเขาบอกว่าพอแดกได้นะฮะ ไก่ย่างหลังมอนะครับ นี่นะฮะป้ายหน้าร้านนะครับผมมี ไก่ปิ้งตูดไก่ตับไก่ปีกไก่ หนังไก่ไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นนะครับผมนี่นะฮะ วางเรียงรายหน้าร้านนะครับสวยงามเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาคือเห็นลูกค้าเยอะมากครับทุกคน นี่ฮะ
เอา
นี่ครับผมหมูไก่สีสวยมากครับถ้าเป็นปีกใหญ่ๆแบบนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละยี่สิบครับผม
ไม้ละยี่สิบถ้าเป็นหมูแล้วฮะ
หมูไม้ละสิบบาทครับ
ครับ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นสิบบาทครับ
สิบบาทนะฮะโอ้โหครับผมแล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วย
มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อห้าบาท
ข้าวเหนียวห่อห้าบาทด้วยนะฮะโอ้โห ขายถูกมากครับเดี๋ยวขออนุญาตถามหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อโจ้ครับ
ครับผมพี่โจ้นะครับผม
โจ้ครับ
มาขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ขายทุกวันเลยนะฮะตั้งแต่กี่โมงครับ
เอ่อสี่โมงถึง สี่ทุ่ม
สี่โมงถึงสี่ทุ่มนะฮะ
ครับผม
โอเคครับผม นี่ครับ
จ้ะ
ร้านหมูปิ้งนะพอแดกได้นะครับผม
อ่าพอเด็กได้
ปิ้งย่างหลังมอนะครับผม
สนใจมาแวะได้นะครับ
ครับผมมาเที่ยวนะเชียงใหม่นะฮะมาหลังมอเชียงใหม่ก็มาเที่ยว
ครับ
ซื้อ ไก่ปิ้งนะฮะหมูปิ้งนะฮะกับข้าวเหนียวห่อละห้าบาทกินง่ายๆครับผม
ง่ายครับ
ปีกไก่หนังไก่ตับหัวใจมีครบหมดเลย
ครับผมมี ตับมีหัวใจนะฮะไก่มีครบเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับย่างขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆนะครับทุกคน
อันนี้เป็นหมูนมสด
ตัวนี้เป็นหมูน้ำสดนะตัวนี้ทำเองหมดทุกอย่างเลยไหมครับตัวนี้
ครับอันนี้ ครับผม
ครับ
นี่หมูติดมัน นี่เนื้อไก่
อันนี้หมูติดมันอันนี้เป็นเนื้อไก่นะฮะถ้าเป็นลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นอะไรครับ
ครับ ลูกชิ้นหมูล้วนครับ
หมูล้วนนะฮะครับผม
ครับผม
โอ้โห
ไส้กรอกชีส
อันนี้เดี๋ยวจะมีเอาอะไรขึ้นอีกไหมครับ
มีตูดไก่
มีสูตรไก่ครับผม
ไก่
อันนี้เป็นตูดไก่นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นสูตรหมักของทางร้านเลยเนาะ
ครับผม
ครับ โอ้นะฮะ นี่ครับขออนุญาตดูหน่อยครับอันนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นหมูครับผม
เป็นหมูนะฮะ
ครับมีติดมันกับไร้มันครับ
ครับถ้าเป็นสองตัวนี้เตรียมมาเยอะไหมครับวันนี้
ก็ วันนี้วันหยุดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเงียบๆก็เลย พอพอได้
ครับอ๋อถ้าเป็นวันธรรมดานี่คือจะขายดีกว่าวันหยุดใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าน้องๆนักศึกษาจะเรียนหนังสืออยู่
วันหยุดเด็กมันกลับบ้านกลับอะไรมันคนน้อย
ถ้าเป็นวันหยุดน้องๆก็จะกลับบ้านใช่ไหมครับ
วันหยุด ครับ ถ้าวันธรรมดาขายดี
วันธรรมดาจะขายดีนะครับ นี่ฮะ
ช่วงหกโมงถึงทุ่ม เด็กจะออกมากันนะคะ
ครับ ประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับ
จ้ะ
อ่าน้องๆเด็กๆจะออกมาเยอะเนาะ
ใช่ครับ
จะเต็มทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
โอ้ครับผม นี่นะครับ
เดินกันแน่นหมดแล้วสองข้างทางเนี่ย
สองข้างทางนี่คือจะเต็มเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ เต็มเลยแต่วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ
ครับ
แต่ก็มีอยู่ หัวหน้าค่ะ จ้านมสดค่ะ
อ่าลูกค้านะครับผมหยิบใส่จานได้เลยนะครับ
ค่ะ จ้ะ
โอ้โหครับผม
อันนี้มันใช่ไหม
ร้านหมูปิ้งไก่ปิ้งขวัญใจนะฮะนักศึกษาครับผมร้านนี้
ติดมัน ร้านขวัญใจนักศึกษาจ้าอันนี้เป็น
ครับผมไม่นักศึกษาก็ซื้อทานได้ครับ
อาจารย์ก็ซื้อได้ใช่ไหม
อาจารย์ก็ได้ครับ
ต้องถามก่อนว่าอาจารย์ได้ไหม
อาจารย์ก็ได้ครับ
เลยแบบว่า
ผมก็เป็นนักท่องเที่ยวเดี๋ยวผมก็ต้องซื้อเหมือนกันนะนักท่องเที่ยวก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์แย่งนักศึกษากินได้จ้า
ครับผม เพราะว่าอยู่หลังมอไงครับ
เออเท่าไหร่จ๊ะ
เอาข้าวเหนียวยี่สิบบาทจ้ะเอาข้าวเหนียวไหมคะข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
อาจารย์เอาข้าวเหนียวไหมครับ
เอาค่ะ
เอานะ
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อเนาะห้าบาท
ขอดูข้าวเหนียวห่อละห้าบาทหน่อยครับ
จ้า
นี่ครับผมโอ้โหนะฮะ
ห่อห้าบาทห้าบาท
ห่อละห้าบาทนะครับ
ค่ะ
มีน้ำจิ้มไหมอ่ะ
น้ำจิ้มมีค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเป็นน้ำจิ้มอะไรครับพี่
เป็นน้ำจิ้มมะขามค่ะ
เป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับ
จ้ะ มะขาม
อ่าขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่คือแบบ นักศึกษา
อาจารย์ตกใจเลย
เออ
ขวัญใจนักศึกษา ตัวนี้จะเป็นไส้กรอกอะไรครับตัวนี้
อันนี้หนังกรอบ
หนังกรอบอันนี้เป็นชีส
ชิ้นหมู
ชีสหมูนะฮะ
เนื้ออกไก่
เนื้ออกไก่นะครับ
หมูติดมัน
หมูติดมัน
หมูนมสด
หมูนมสดนะฮะ
อันนี้ตูดไก่ย่างค่ะ
สูตรไก่ย่าง
หนังไก่ล้วนๆจ้ะหัวใจไก่
อันนี้หนังไก่ล้วนนะครับทุกคน หัวใจไก่
ตับไก่
อันนี้เป็นตับ
ไส้อั่วสมุนไพรค่ะ
ไส้อั่วสมุนไพรนะฮะตัวนี้ทำเองไหมครับตัวนี้
ไม่ไม่ไม่นี่ไปรับเข้ามา
ครับผม
นี่ห้าบาทจ้ะ
อันนี้ไม้ละห้าบาทนะ จะมีอย่างเดียวนะครับ ไม้ละห้าบาทเนาะ
จ้ะอย่างเดียว
ครับผม
ห้าบาทนอกนั้นสิบบาท
โอ้โหครับ
ไก่ยี่สิบ
เอครับ อ่าย่างไม่ได้หยุดนะฮะ
ไก่
พี่เขาบอกว่าถ้าเป็นวันธรรมดาจะขายดีกว่านี้นะแต่ว่าวันนี้
มันเงียบเงียบ
จะมีดึกๆก็จะมี คนมาเดินเยอะใช่ไหมฮะถนนที่นี่
ใช่ครับ ใช่
กำลังเริ่มแม่ค้ากำลังจัดร้านกัน
กำลังตั้งร้านกันช่วงเนี้ย
ครับ
ตั้งร้านกัน
จะออกเป็นแนวตลาดโต้รุ่งเนาะ
ไม่ไม่
ไม่โต้รุ่ง
ไม่เชิงนะก็ประมาณ
ครับประมาณสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะครับ
สามทุ่มสี่ทุ่มก็
ลง
ครับ
เก็บกันละค่ะ
แต่บางร้านก็ขายทั้งวันเลยก็มีขายตั้งแต่เช้าก็มีนะครับผม
เป็นเขตช่วงให้นักศึกษา
ครับ ถ้าย่างเตาแก๊สกับเตาถ่านมันจะต่างกันยังไงครับมันจะไม่มีควันเนาะ
มันจะไม่มีควันแก๊สใช้เตาเนี่ยไม่มีควัน
ควันจะไม่เยอะ
ครับ
เพราะว่ามันมันจะหยดลงไปในน้ำมันไม่
มันมันจะหยด
ใช่ไม่เกิดควัน
ลงด้านล่างเนาะครับถ้าเป็นเตา
เตาถ่านนี่มันลองถ่านแล้วมัน
ถ่าน ครับพอ น้ำมันไก่นะน้ำมันหมูลงไปโดนถ่านแล้วมันจะมีควันนะ
ใช่น้ำมัน ของมันเหมือนตูด
ครับ
ตูดหมูติดมันอะไรพวกนี้มันมันจะหยดลงเยอะ
ครับผม
ไอ้ตัวนี้มัน
อันนี้มันไม่ค่อยมีควัน
มันหยดลงน้ำจะไม่มีควันครับ
ครับ ก็เป็นสูตรไร้ควัน <laughs> อ่าก็
มันก็ติดตัวดูดเนี่ยมีตัวดูด
แต่ว่าก็ใช้ตัวดูดอยู่
ครับ
ตัวช่วยนะ
ตัวช่วย
ครับผมอันนี้เราแปลงทำเองเนาะ
ทำเองครับ
อ่าครับผมนี่นะฮะเป็นรถ สเล้งพ่วงข้างมาจอดขายอยู่ข้างทางแบบนี้นะฮะทุกคน นี่ครับอ๋อตัวนี้จะเป็นเนื้อไก่เนาะ
ครับ
อันนี้คือเราจะหมักมาแล้วก็จะใส่อับไว้แบบนี้เนาะครับผมครับผม
ใช่ครับใส่นี่สิครับ
โอ้โหนี่ฮะก็เป็นการรักษาทำเก็บความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับทุกคน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไม่มีมลงแมลงเข้าไปได้แน่นอนฮะเดี๋ยวพี่เขาจะปิดฝาไว้นะฮะ
ไม่มีครับไม่มี
นี่ผมก็ขออนุญาตถ่ายก็โอเคครับปิดไว้เลยครับผม
ห้าม
ราคาสิบบาท
สิบบาท
ถือว่าหากินยากนะครับทุกวันนี้นะฮะ
ใช่
ครับผมแต่ว่าต่างจังหวัดก็ยังพอมีอยู่เนาะ
มีมี
ครับ ก็ถ้าใน กรุงเทพนะฮะ
แต่คนกรุงเทพก็ว่าขายถูกมากเลยนะที่เนี่ย
ครับ ภาคตะวันออกนี่ก็น่าจะยากอยู่นะครับไม้ใหญ่แบบนี้นะครับทุกคน กินง่ายขายคล่องนะครับไก่ย่างนะฮะอยู่ไหนคน ก็รุมอยู่ไหนคนก็ซื้อนะครับ
สิบบาทไก่ยี่สิบเหมือนเดิม ข้าว ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
ข้าวเหนียวห้าบาทนะครับทุกคน
นี่สามสิบบาทจ้ะลูก เป็นตับเนื้อเนาะสี่สิบบาทจ้า
นี่นะครับ ขึ้นยากนะครับเติมตลอดนะฮะ
ค่ะ จ้า นี่หนัง ข้าว สามสิบห้าบาทค่ะ จ้า คือหัวห้าบาท เรียบร้อยแล้ว เจ้าค่ะ ห้าสิบบาทเอาข้าวกับค่ะ
เขาเข้ามา
ห้าสิบบาทค่ะ ห้า สิบขอบคุณนะคะ ไก่ย่าง หมู อันนี้หมูไร้มัน
อันนี้เป็นหมูไร้มันนะฮะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างครับทุกคน
กินกับส้มตำอร่อยค่ะ
ครับผมแต่ว่าร้านนี้ไม่มีส้มตำนะ
อืม
ต้องไปซื้อร้านอื่น
ส่วนมากเด็กก็ไปกินกับส้มตำ
เอาไปกินกับส้มตำนะครับอร่อยนะครับผม
จ้ะ
เอ
ไก่ยี่สิบบาท ไก่ สิบบาทสิบบาทไก่ย่าง
ไก่ย่างครับมาครับขึ้นมาจากเตานะฮะร้อนๆนะครับทุกคน อันนี้คือทางร้านพี่ก็จะย่างไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
จ้ะย่างไปเรื่อย
ได้ครับผม
อืม
ย่างไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ๆบางทีเด็กลูกค้ามาก็มาพร้อมกันบางทีก็ย่างไม่ทัน บอกลูกค้าติดกับอะไรนะสุกี้ช้างเผือก
อ่าร้านนี้จะติดกับร้าน สุกี้ช้างเผือกนะครับผมสาขาหลังมชนะฮะทุกคน
ช้าง จ้ะ ค่ะ สุกี้ช้างเผือกลูกค้าชอบกินกันเยอะ
นี่ ครับ
มาเชียงใหม่
นี่นะครับหมูปิ้งนะฮะ พอแดกได้นะปิ้งย่างหลังมอนะครับผม นี่นะฮะจะอยู่ใกล้ๆกับร้านซุกี้ช้างเผือกนะสาขา หลังมชนะครับผมก็ขายทุกวันใช่ไหมครับพี่
จ้าทุกวันจ้า
ขายทุกวันนะก็มาอุดหนุนได้นะครับทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆเลยนะครับก็ขอให้ยอดขายปังๆนะครับ
จ้าสวัสดี
ครับ
<laughs> ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ดีครับ
ครับ อ่านี่ฮะ ก็ ตลอดถ่ายคลิปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าน่ารักครับผมแล้วก็ขายในราคาย่อมเยานะฮะ ถือว่ามาเที่ยว หลังมชหรือว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็แวะมาอุดหนุนได้ครับผม โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับผม